สวัสดีครับมาอยู่กับมดเบสคาร์กันอีกแล้วนะฮะวันนี้มดหยิบรถมานำเสนอนะฮะเป็นคันนี้เลยนะครับเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆ SUV นะฮะ ยอดนิยมอันดับหนึ่งของประเทศกันเลยทีเดียวก็ว่าได้เป็นเจ้าตัว New Fortuner กันอีกแล้วนะครับผมสเปคตัว 2.4 ขับ 2 นะฮะ 2WD นะฮะปี 2015 นะครับผมที่สำคัญนะฮะคันนี้นะฮะรถขับไปใช้งานไปเพียงหลักหมื่นเท่านั้นนะฮะสภาพนางฟ้าจริงๆนะฮะแต่ว่าจะเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวเรารอไปรับดูรับชมกันได้เลยนะสำหรับคันนี้มดจะมอบให้ในราคาพิเศษนะฮะในราคาเพียงแค่ 949,000 บาทเท่านั้นนะฮะถูกมากๆกันเลยใช่ไหมครับผมคุ้มค่ากับราคานะสำหรับ คุณสมบัติที่ได้ไปนะถือว่าตอบโจทย์กันเลยทีเดียวนะสำหรับรถ SUV เจ้าตลาดแบบนี้นะครับผมถ้าพร้อมกันแล้วไปรับดูรับชมกันได้เลยครับ ครับเดี๋ยวเราจะมารับชมนะฮะรีวิวภายนอกภายในกันได้เลยนะสำหรับเจ้าตัว Fortuner คันนี้นะฮะดูหล่อเหลาทีเดียวเลยใช่ไหมครับผมก็จะประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะมากล่าวถึงด้านตัวเครื่องกันก่อนนะฮะคันนี้นะฮะได้มาพร้อมเป็นตัวเชื้อเพลิงดีเซลนะฮะเป็นตัวเครื่องยนต์4สูบ 2,000 นะฮะ 2,393 ซีซี 150 แรงม้านะฮะคันนี้จะเป็นตัวปี 2015 นะครับ เครื่องเสียงฟิตฟิตเครื่องเสียงฟิตฟิตเงียบๆกันแบบนี้เลยนะฮะอันนี้มดกล้าดึงเป็นตัวก้านวัดน้ำมันเครื่องขึ้นมาให้ดูแบบนี้กันเลยทีเดียวนะฮะตัวนี้นะฮะเสียงเงียบจริงๆนะแล้วก็ไม่มีควันหรือไอใดๆออกมาทั้งสิ้นกันเลยนะฮะอ่ะคานหน้าคันนี้นะคานหน้าเดิมหมดเลยนะฮะตัวฝากระโปรงเดิมนะฮะตัวรอยองรอยอาร์คนะฮะยังอยู่ที่เดิมนะครับผมอันนี้มดกล้าถ่ายให้ดูนะฮะแบบนี้เลยนะตัวมิดอาร์คเรียงสวยๆเดิมจากโรงงานนะฮะแบบนี้ตัวสติกเกอร์ติดอยู่ครบนะฮะตัวนี้นะฮะติดออกมาจากทางโรงงานไม่มีรอยขีดรอยข่วนใดๆทั้งสิ้นนะฮะเจ้าของเก่าเนี่ยก็จะใส่เป็นตัวโช้คฝากระโปรงกันมาให้ด้วยนะครับจะประมาณนี้เลยนะฮะแล้วก็ด้านตัวไฟคันนี้นะฮะจะเป็นไฟแบบลูกแก้วแบบนี้นะฮะเป็นตัวโคมไฟโปรเจคเตอร์นะฮะแล้วก็จะเป็นตัวไฟ LED Daytime Running Light มาพร้อมตัวระบบตัดแสง High Beam กันให้เรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะแล้วก็เป็นตัวไฟตัดหมอกคู่หน้าออกศูนย์ออกโรงงานกันเลยทีเดียวนะครับ กระจังหน้าคันนี้ก็ได้มาพร้อมกันเป็นตัวกระจังหน้าแบบโครเมียมแบบนี้นะครับแล้วก็ตรงกลางนะฮะสลักโลโก้โตโยต้าแบบนี้นะครับผมที่สำคัญนะเจ้าของเก่าเนี่ยจะใส่มาให้เป็นตัวสเกิร์ตหน้าหลังกันเลยแบบนี้นะฮะหล่อๆกันเลยทีเดียวนะมีตัวเซ็นเซอร์ทั้งคันทั้งหมดนะถึง8จุดกันเลยทีเดียวนะหน้า4หลัง4นะฮะตัวนี้นะฮะหน้า4จุดนะ1 2นะฮะแล้วก็3นะฮะฝั่งนี้4นะครับผมจะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันได้เลยนะฮะที่ด้านกระจกข้างคันนี้นะฮะกระจกข้างคันนี้ก็เป็นตัวสีเดียวกับตัวรถแบบนี้สีดำนะฮะตัดมาพร้อมเป็นตัวไฟเลี้ยวในตัวแบบนี้นะฮะกันศาสตร์มีมาให้4บานติดออกศูนย์ออกโรงงานเลยนะฮะ แล้วก็จะเป็นตัวที่จับปิดเปิดโครเมียมทั้งหมด4บานเลยมาพร้อมเป็นตัวระบบ smart keyless นะครับ ตัวสติกเกอร์นะฮะสติกเกอร์วัดค่าลมยางนะฮะก็แบบนี้เลยนะฮะไม่มีรอยขีดรอยข่วนติดอยู่ตำแหน่งเดิมนะฮะตัวนี้นะฮะน็อตนะฮะน็อตตรงประตูไม่มีรอยขันรอยไขเลยทั้งสิ้นสีเดิมเดียวกับตัวรถจะเป็นตัวสีดำนะครับ แล้วก็ท่านใดที่ดูรถยนต์มือสองเป็นจะดูเป็นตัวเม็ดอาร์คแบบนี้นะฮะเรียงสวยเดิมจากโรงงานนะฮะบอกตามตรงเลยว่าคันนี้รถเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆนะฮะยังไม่ได้สปารถท่านได้เห็นสภาพตามจริง หน้างานนะฮะ 100% กันเลยทีเดียวนะฮะสภาพภายในก็สวยๆกิ๊บๆแบบนี้เลยนะครับผม แล้วก็จะได้มาพร้อมกับเป็นตัวกระจกไฟฟ้าออโต้ทั้งหมด 4 บาน ระบบ central lock ไฟฟ้านะฮะแล้วก็ปรับกระจกข้างนะครับระบบปรับกระจกข้างไฟฟ้าแบบนี้ แล้วก็พับเก็บกระจกข้างไฟฟ้านะครับผม แล้วก็ให้มาเป็นตัวปุ่มนะฮะตัวปุ่ม เปิดปิดฝาหลังไฟฟ้านะฮะภายในห้องโดยสารนะตัวปุ่มอยู่ภายในห้องโดยสารเลยทีเดียวนะฮะตัวปุ่มปรับระดับไฟหน้านะครับแล้วก็ตัวเจ้าของเก่าจะใส่มาพร้อมกับเป็นตัว วัดค่าแบตกันให้เรียบร้อยแล้วแบบนี้เลยนะครับผม มาพร้อมกับเป็นตัวปุ่ม push start แบบนี้นะฮะพวงมาลัย multifunction นะฮะด้านบนคาดมาพร้อมกับเป็นตัวลายไม้นะฮะในตัวพวงมาลัยก็มีตัวปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงปรับโหมดเปลี่ยนโหมดรับสายวางสายใต้พวงมาลัยก็มีตัวถุงลมนิรภัยแอร์แบ็กกันมาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็ Paddle Shift นะสามารถสับเกียร์เล่นเกียร์เล่น speed กันได้เลยนะฮะ ตัวเบาะภายในคันนี้ก็จะคุมโทนมาพร้อมกับเป็นตัวสีน้ำตาลเข้มเบาะก็จะเป็นหนังเบาะหนังสีน้ำตาลเข้มเดินมาพร้อมเป็นตัวด้ายสีขาวฝั่งคนขับก็จะเป็นเบาะไฟฟ้าปรับ 6 ทิศทาง 6 ระดับกันเลยทีเดียวนะฮะสำหรับเจ้าตัวเรือนไมล์นะจะอยู่ที่เท่าไหร่นะคันนี้เดี๋ยวเราจะไปรับชมพร้อมๆกันได้เลยนะฮะจะอยู่ที่ 35,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับผมคันนี้นะฮะขับใช้งานนะฮะอันนี้คือไมล์แท้ไมล์เดิมรับมาจากมือลูกค้าแบบนี้เลยไมล์แท้ไมล์เดิมนะฮะอันนี้นะฮะลูกค้าเจ้าของเก่ายังไปถ่ายน้ำมันเครื่องกันมาอยู่เลยนะ service นะรอบที่แล้วอาจจะเป็นตัว service รอบหน้าเลขไมล์จะกำหนดมาอยู่ที่ 43,000 กิโลเมตรนะฮะตอนนี้ขับใช้งานไป 35,000 กิโลเมตรนะครับผมอันนี้ไมล์แท้ไมล์เดิมจริงๆรับมาจากมือลูกค้าแบบนี้เลยนะแล้วก็จะเป็นตัว หน้าจอนะฮะเป็นตัวหน้าจอ touch screen ออกศูนย์ออกโรงงานนะฮะเป็นตัว Navigator Map ออกศูนย์ออกโรงงานกันเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็มาพร้อมกับเป็นตัวเจ้าของเก่าแถมมาเป็นตัวกล้องหน้านะฮะแบบนี้เลยนะฮะกล้องหน้ากันมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวกล้องหลังจะแสดงผลผ่านหน้าจอมาพร้อมกับเป็นตัวเส้นเตือนระยะกันมาให้ด้วยนะครับ ด้านล่างเนี่ยก็จะมาพร้อมกับเป็นตัวแอร์แบบปรับระบบดิจิตอลเลยทีเดียวนะปรับอุณหภูมิได้เลยนะฮะ มาพร้อมกับตัวปุ่ม traction control นะฮะรูเสียบหัวชาร์จไฟ power outlet 2 รูนะฮะ จุดวางแก้วด้านล่างนะฮะมาพร้อมกับเป็นตัวจุดวางแก้ว 2 จุดฝั่งผู้โดยสารและฝั่งคนขับนะฮะตัวคอนโซลเนี่ยก็จะเป็นคอนโซล ตรงเกียร์ก็จะเป็นแบบลายไม้นะฮะเป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะฮะเป็นตัวปุ่ม Eco Mode Power Mode นะฮะตามสไตล์ New Fortuner แบบนี้เลยนะสามารถเลือกโหมดปรับโหมดเปลี่ยนโหมดตามการใช้งานของสมรรถนะที่ท่านต้องการเลยนะฮะแล้วก็กุญแจนะฮะคันนี้กุญแจ 2 ดอกแบบนี้นะครับผมตัวซีลนะฮะซีลพลาสติกตรงบังแดดนะฮะตัวนี้ยังติดอยู่เลยนะฮะคือเจ้าของเก่าใช้งานดีมากๆทนุถนอมมากๆแบบนี้นะฮะ ตัว ด้านบนเพดานนะฮะก็กิ๊บกิ๊บแบบนี้เลยนะฮะกิ๊กกิ๊กเลยนะฮะตัวนี้นะฮะบอกได้เลยว่าเทียบเท่าสภาพป้ายแดงกันจริงๆนะฮะคันนี้นะครับ สำหรับตัวเบาะด้านหลังก็เกลี้ยงๆเลี่ยมๆแบบนี้เลยแล้วก็ห้องโดยสารก็ถือว่ากว้างขวางนะครับด้านบนก็จะเป็นแอร์แบบแอร์ราว3ตอนระบบแอร์ทั้งคันจะมาพร้อมกับเป็นตัวระบบแอร์ดิจิตอลนะฮะด้านล่างเป็นตัวหัวรูเสียบชาร์จไฟ outlet ฝั่งผู้โดยสารด้านหลังกันมาให้นะฮะท่านใดที่ไม่มีหัวเสียบชาร์จรถนะมีเป็นตัวหัวปลั๊กอเนกประสงค์ด้านล่างเสียบชาร์จกันได้เลยนะฮะให้กำลังไฟอยู่ที่220 โวลต์กันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็สำหรับตัวไฟด้านหลังนะจะเป็นเรียงเป็นเส้นแบบนี้เลยนะเป็นตัวไฟ LED แบบนี้นะครับผม เจ้าของเก่าจะติดเป็นตัวสติกเกอร์ TRD Sportivo หลอกกันมาให้ด้วยนะครับแล้วก็ที่ผมบอกไปนะเซ็นเซอร์หลังนะถึง 4 จุดกันเลยทีเดียวนะมาพร้อมกันเป็นตัวสเกิร์ตหลังนะฮะแบบนี้เลยนะฮะหล่อๆกันเลยทีเดียวนะครับผม นี่นะฮะเจ้าของเก่าเข้าศูนย์ตลอดนะฮะสติกเกอร์ B-Quik ยังแปะอยู่ครบกันเลยทีเดียวนะฮะ แล้วก็เจ้าของเก่าจะใส่มาให้เป็นตัวไฟเบอร์แบบนี้ตัดตรงคิ้วสเกิร์ตด้านหลังแบบนี้นะครับผมประมาณนี้เลยนะสลักโลโก้คำว่า Fortuner แล้วก็คลิปมาพร้อมกับเป็นตัวสีแดงเล็กน้อยแบบนี้นะฮะสไตล์ดำแดงนะฮะมาถือว่าเข้ากับตัวพรม 6D นะฮะที่เจ้าของเก่าใส่กันมาให้นะฮะเป็นตัวสีดำตัดสีแดงแบบนี้นะครับเบาะแถวที่2แถวที่3สามารถพับเก็บพับขึ้นได้แบบนี้เลยเลือกใช้งานนะฮะได้ตามอเนกประสงค์ตามที่ท่านต้องการกันได้เลยนะฮะ จะประมาณนี้นะครับ ครับก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ด้านหน้านะฮะด้านหน้าก็จะประมาณนี้ครับผม คอนโซลหน้าก็จะเป็นคอนโซลแบบสีดำนะครับผมแล้วก็ฝั่งผู้โดยสารก็ให้มาพร้อมกับตัวถุงลมนิรภัยแอร์แบ็กกันเรียบร้อยแล้วนะฮะ มีหลายจุดกันเลยทีเดียวนะฮะมีตัวนี้ 1 จุดนะแล้วก็ตรงเสาอีกนะฮะตรงเสาทั้งฝั่งคนขับและฝั่งผู้โดยสารนะฮะตัวนี้แล้วก็มีตรงเสาผู้โดยสารด้านหลังอีกแล้วก็เบาะ2ฝั่งกันเลยทีเดียวนะตัวเบาะ ทั้งฝั่งคนขับและฝั่งผู้โดยสารกันเลยทีเดียวนะแอร์แบ็กนะมีหลายจุดกันเลยทีเดียวถือว่าปลอดภัยมากยิ่งขึ้นกันเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็คอนโซลด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นคอนโซลนะฮะแบบหนังสีดำแบบนี้นะฮะแล้วก็เป็นตัวโลโก้โครเมียมนะฮะสลักโลโก้คำว่า Fortuner แบบนี้เดินมาพร้อมกับเป็นตัวด้ายสีขาวแบบนี้นะฮะตัวนี้จะขออนุญาตบอกคุณสมบัติพิเศษก็จะมีตัวเป็นรูลมแอร์ออกมาแบบนี้นะฮะอันนี้เก็บรักษาอุณหภูมิได้ชั่วคราวนะฮะใครมีซื้อสินค้านะฮะที่ต้องเก็บรักษาอุณหภูมิสามารถแช่ตัวนี้กันได้เลยนะฮะตัวนี้แนะนำกันเลยนะฮะแล้วก็ตัว book เอกสารหนังสือนะฮะเนื่องจากคันนี้นะฮะขับใช้งานไปน้อยมากๆนะฮะแล้วก็เจ้าของเก่าดูแลดีนะฮะตัว book หนังสืออยู่ครบๆแน่น ๆ แบบนี้เลยนะฮะตัวนี้นะฮะ เรียกได้ว่าตัว book หนังสือเนี่ยคือ หนามากนะฮะจะทะลักออกมากันเลยทีเดียวนะครับผมก็ขอฝากไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกในการพิจารณานะฮะ เป็นตัว New Fortuner คันนี้สีดำนะฮะปี 2015 นะครับผมนัดวันมาดูนัดวันมาจองกับมดกันก่อนกันได้เลยนะติดต่อกับมดมาได้เลยนะที่เบอร์ 098490 นะครับ2739 นะฮะเบอร์นี้สามารถใช้โทรสนทนานะฮะสอบถามรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมนะไม่ว่าจะเกี่ยวกับตัวรถนะหรือว่าเกี่ยวกับการจัดไฟแนนซ์ใดๆก็แล้วแต่ลองโทรสอบถามกันมาก่อนหรือว่าเบอร์นี้สามารถใช้ add ไลน์กันได้เลยนะขอฝากไว้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ